พื้นที่แอปลิงแบบนี้ท่านผู้ชมนี่นะครับก็คือแบบนี้ที่ถูกต้องนะครับ วิธีใช้งานแอพลิงเพื่อค้นหาพื้นที่ทางการเกษตร พิกัด XY พิกัดมุมแปลง เพื่อใช้ในการปรับปรุงแปลงเกษตรในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร หรือว่าปรับปรุงแปลงในสมุดทะเบียนเกษตรกรเล่มสีเขียวนะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมท่านผู้ชมครับก่อนอื่นก็คือเราจะต้องดาวน์โหลดแอพลิงเข้ามาในมือถือของเรานะครับ เพื่อที่จะใช้งานแอพลิงในการวัดพื้นที่วัดพิกัด XY เนาะโอเค เป็นมือถือ Android ท่านผู้ชมตัวอย่างนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Play Store ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาตัวนี้นะครับ พิมพ์คำว่าลิงท่านผู้ชมลิงก็จะเจอแอพลิงขึ้นมานะครับลิงแอปเพื่อการเกษตรดิจิทัลนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เป็นรูปลิงสีดำตัวนี้นะฮะกดติดตั้งเลยครับผม จากนั้นก็รอการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราทำไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับเนาะซึ่งการติดตั้งก็แล้วแต่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรา แนะนำให้เปิด จี พี เอส ของท่านให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือทั้งอินเทอร์เน็ต แล้วก็ตำแหน่งพิกัด จี พี เอส ต้องเปิดให้เรียบร้อย ไม่ฉะนั้นก็จะไม่ไม่มีการอัปเดตมือถือให้ให้เที่ยงตรงนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่เนาะ หลังจากติดตั้งแอพลิงแล้วก็กดเปิดขึ้นมาเลยครับ อ่า นี่หน้าตาแอพลิงนะครับผม โอเค สักครู่นะฮะ เดี๋ยวกดย้อนก่อน อนุญาตให้แอพลิงถ่ายรูปแล้วก็บันทึกวิดีโอไหม อนุญาตนะครับ อนุญาตให้แอพลิงให้เข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์นี้ไหม อนุญาตนะครับ อนุญาตให้ให้แอพลิงเข้าถึงรูปภาพสื่ออุปกรณ์ไหม อนุญาตนะครับ กดอนุญาตทั้งหมดเลยท่านผู้ชมนะฮะ โอเค จากนั้นแล้วครับ หน้าต่างนี้ก็ให้กดเลือกที่แผนที่นะครับผม ข้างล่างนะครับ แผนที่นะฮะ โอเค จากนั้นก็กดตัวนี้นะฮะว่าเราอยู่ตรงนี้เนาะ หากหากเราใช้งานครั้งแรกเนี่ยอาจจะสับสนหน่อยอย่างเนี้ย อยู่กรุงเทพนั่นเลย กดตัวนี้นะครับ เพื่อให้มาอยู่ที่เราเนาะ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ก็คือที่เราอยู่นะครับ ที่ผมอยู่นั่นเอง ก็คือที่ตำบลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนนะครับ จุดสีน้ำเงินนี้ก็คือจุดที่เราอยู่ปัจจุบันเนาะ แต่ว่าจุดที่เป็นรูปตัวกลางนี้นะครับ ที่เป็นรูปเป้าหมายนี้เนาะ รูปวงกลมนี้ ให้เรานะครับเลื่อนแผนที่ไปยังจุดที่เราอยู่เนาะ ก็คือที่แปลงแปลงเกษตรเราตั้งอยู่นะครับผม อย่างนี้ผมจะใช้ลองแปลงแปลงตัวนี้ดูนะครับผม อันนี้ขออนุญาตนะครับ โอเค อย่างเช่นตัวนี้แปลงตัวนี้เนาะ อ่า แปลงใหญ่เลยท่านผู้ชม อันนี้มีสี่มุมท่านผู้ชมคือมุมนี้ เราเลือกให้มาอยู่มุมนี้นะฮะ ให้จุดตรงกลางอยู่ตรงมุมนี้พอดีเลย นี่นะฮะ แล้วก็กดบวกเนาะ คือจะไปทั้งสี่มุมด้วยกันท่านผู้ชม ก็คือ มุมนี้ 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 นี่นะครับผม โอเค เราเลือกมุมแรกเนาะ ปึ๊บ พอได้ตำแหน่งถูกต้องแล้วก็กดบวกนะฮะ บวก แล้วก็ลากลงมา ลากไปหาอีกจุดหนึ่งเนาะ อย่างนี้สมมติว่าจุดนี้เนาะ จุดนี้ปุ๊บ ก็กดบวกอีกจุดหนึ่งบวก แล้วก็ลากไปอีกมุมหนึ่งนะผม ลากแบบนี้ แล้วก็กดบวกนะฮะ สักครู่นะฮะ เอาตรงๆนะระมัดระวังด้วยนะครับผม บวกอ่าอีกจุดหนึ่งเนาะ แบบนี้นะฮะเอาตรงๆบวกมันก็จะได้สี่จุดด้วยกันแล้วก็ออกมาว่าสิบสี่ไร่นะผู้ชมนี่นะฮะ แล้วก็ลากมาตรงกลางแบบนี้เอาเนาะตรงกลางของ แปลงงานนะฮะแล้วก็กด XY ตัวนี้นะครับผม XY ตัวนี้ โอเคโอเคปุ๊บค่า XY ก็จะขึ้นมาเนาะอย่างนี้ก็คือ สี่สิบเจ็ด คิว x เท่ากับ ห้าศูนย์สามหกเจ็ดแปด y เท่ากับ สองศูนย์สามเจ็ดสามหนึ่งแปด แบบนี้นะครับผมก็มีพื้นที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา จากนั้นนะครับ การกดพิมพ์งานนั้นเพื่อไปปรับปรุงกับสมุดทะเบียนเกษตรกรนั้นต้องมีการกด พิกัดมุมแปลงเนาะก็คือต้องไปกดที่ค้นหาพิกัดตัวนี้นะฮะ แล้วก็กดที่พิกัดมุมแปลงนะครับ ก็จะได้พิกัดมุมแปลงสี่มุมด้วยกันสำหรับในแผ่นในแปลงนี้นะครับบางที่ก็จะมีสี่ ห้าแปลงหกแปลงได้แล้วแต่มุมที่มันอยู่เนาะบางทีแปลงมี สาม สี่ มุมห้ามุมหกมุม สี่ ห้า หก มุมอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับผมกดกดคัดลอกครับผู้ชมคัดลอกก็คือกดตรงนี้นะครับนี่คือเครื่องหมายคัดลอกเนาะ โอเคมันก็จะบอกว่า copy link เรียบร้อยแล้วนะผม โอเคเรากดแล้วนะฮะ กดแล้วปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็กดออกนะผู้ชม กดออกนะฮะ โอเคจากนั้นก็กดบันทึกเนาะเราจะทำการบันทึกนะฮะ ตรงนี้นะครับผมบันทึกนะครับ โอเคกดเลยครับ โอเคก็จะได้ รูปแปลงขึ้นมานะฮะแล้วก็เลือกให้มันสวยๆหน่อย อ่ะ รูปแปลงขึ้นมานี่นะฮะ ก็จะมี รายละเอียดนะครับทั้งขนาดพื้นที่เนาะอันนี้สิบสี่ไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสองตารางวาค่าพิกัด นี่นะครับผมค่าพิกัดประมาณนี้เนาะชื่อแปลงที่เขาให้เราตั้งนะครับตอนนี้กระทรวงเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอแต่ละที่แต่ละแห่งเนาะให้มีการอัปเดตบางที่ก็ให้ใส่ข้อมูลครบหน่อยอันนี้เป็นชื่อเจ้าของแปลงนะครับก็ให้ใส่ชื่อเนาะ ใส่ชื่อนะผมตอนนี้นะฮะกดจิ้มเข้าไปเลยใส่ชื่อนะฮะ ชื่อเจ้าของแปลงเนาะสมมติว่าชื่อนายกแล้วกันนะฮะ นายกกกนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับเลขประชาชนสิบสามหลัก นะครับผม สิบสามหลัก นะครับ สิบสามหลักประชาชนนะครับโอเค ใส่เลขก่อนจะงงเลขประชาชนสิบสามหลักแล้วก็เลื่อนลงมาที่อยู่เนาะที่อยู่ก็คือที่ตั้งแปลงนะครับผมก็ให้กดเลือกปุ๊บ อ่าบางทีก็ต้องเอาตัวนี้ออกว่าที่ตั้งแปลงอยู่ที่ไหนนะครับที่อยู่ก็ให้ใส่ว่าเป็น อ่าที่ตั้งแปลงเนาะที่ตั้งแปลงที่ตั้งแปลงแบบนี้นะฮะ ที่ตั้งแปลงอยู่หมู่อะไรว่ากันไปนะครับหมู่หนึ่ง นะครับผมตำบลทาทุ่งหลวง ถ้าอยู่ตำบลไหนก็ใส่ตำบลนั้นนะครับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับผม อ่า ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ทีนี้ก็ได้นะฮะ ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ โอเคที่ตั้งที่อยู่ถูกต้องนะครับต่อไปเป็นหมายเลขโฉนดนะครับหากมีก็ใส่เข้าไปหากไม่มีก็ว่างไว้นะครับผมรายละเอียดแปลงนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่พื้นที่ที่ไม่มีโฉนดเนาะที่ตอนนี้ให้มีการอัปเดตปรับปรุงแปลงนะครับรายละเอียดแปลงเราก็บอกว่าเป็น เป็นแปลงที่หนึ่งนะครับผมตามสมุดทะเบียนสีเขียวแล้วนะครับแปลงที่หนึ่ง แล้วก็กด enter นะครับก็คือข้ามมาบรรทัดต่อไป นี่นะครับแล้วก็เราจะเอา อ่าพิกัดมุมแปลงเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้นะครับโดยการกดค้างไว้นะครับผมกดค้างไว้ โอเคแล้วก็ให้วางนะครับ โอเคพิกัดมุมแปลงสี่มุมก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะที่เราคัดลอกไว้เมื่อกี้นะครับผมเลื่อนลงมาโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับรูปภาพไม่เป็นไรนะไม่ต้องใส่ก็ได้ โอเคภาพโอเคสวยแล้วนะภาพสวยละต่อไปเป็นการกดบันทึกนะครับ บันทึกปุ๊บ ถ้ากดบันทึกปุ๊บบางทีจะให้เราเข้าระบบนะฮะเดี๋ยวสักครู่สักครู่กดย้อนก่อน อ่าสักครู่นะครับผม ต้องเป็นบันทึกนะผู้ชมบันทึก หากเราเข้าสู่ระบบด้วยนะฮะอีเมล Facebook ไลน์ นะครับ ไลน์ น่าจะสะดวกกว่านะเดี๋ยวผมจะเข้าระบบด้วย ไลน์ แล้วกันนะผู้ชม ไลน์ เลยเพราะว่าจะง่ายสุดเนาะ กดตกลงเลยครับลิงก์เข้า ไลน์ รอสักครู่นะครับผม โอเคแบบนี้นะครับก็คือเข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ จะโอเคกว่าเนาะ นี่นะฮะ ภาพถูกต้องเนาะภาพถูกต้องเลื่อนลงมานะผม อ่าโอเคขนาดพื้นที่สิบสี่ไร่หนึ่งงานเนี่ยถูกต้องนะครับ โอเค เรียบร้อยตัวนี้เราต้องกดที่รายงานท่านผู้ชมจากนั้นนะครับโอเคมาที่รายงานดีกว่าท่านผู้ชมกดรายงานนะครับกดรายงาน พี ดี เอฟ ตัวนี้นะครับผมกดรายงาน พี ดี เอฟ นะครับกดเลย นี่นะครับก็มีจะให้เราเลือกเป็นบันทึกหรือว่าแชร์นะครับเราก็กดแชร์ท่านผู้ชมกดแชร์นะครับ โอเคแล้วก็ส่งไปที่ ไลน์ ท่านผู้ชม อ่าแล้วก็เลือกคนที่เราแชทด้วยเนาะ โอเคผมเลือกคนนี้นะครับกดแชร์ครับ กดแชร์โอเค พี ดี เอฟ ก็จะถูกส่งไปที่ ไลน์ นะครับผู้ชม พี ดี เอฟ ก็จะถูกส่งไปที่ ไลน์ กดเลยครับ เปิดด้วย Acrobat หรือว่าอะไรก็ได้ในโปรแกรมเราเนาะโอเคท่านผู้ชมก็จะได้พิกัดออกมาแบบนี้นะครับผม ก็จะมีรายละเอียดนะครับก็คือแอพลิงเนาะ เพิ่มโดยใครนะครับวันนี้ออกรายงานข้อมูลทั่วไปมีด้านขวาตรงนี้นะครับ โอเคก็จะมีทั้งชื่อแปลงนายกกเลขประชาชนสิบสามหลักผู้สร้างคือใครวันที่สร้างแปลงที่หนึ่งข้อมูลการสร้างคืออย่างไงบ้างนะครับผม วันที่สร้างเออชื่อผู้สร้างจะคือชื่อตามลายที่เราได้ลงทะเบียนไว้เมื่อกี้เนาะแล้วก็ที่ตั้งแปลงหมู่หนึ่งก็รายละเอียดถูกต้องแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการกดปริ้นไปที่แชร์คอมพิวเตอร์แล้วก็กดปริ้นได้นะครับ โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ส่ง ไปที่ ไลน์ นะครับแล้วก็ไปเข้า ไลน์ ที่คอมพิวเตอร์จากนั้นแล้วก็ปริ้นเอาออกมานะครับเป็น พื้นที่แอพลิงแบบนี้ท่านผู้ชมนี่นะครับก็คือโอเคเลยแบบนี้ถูกต้องนะครับมีพิกัดมุมแปลงนะครับสี่มุมด้วยกันหรือว่า ห้าหก มุมแล้วแต่พื้นที่ของท่านเนาะมีชื่อแปลงนะครับตามหมายเลขประชาชนสิบสามหลักชื่อผู้สร้างเนาะวันที่สร้างเมื่อไหร่มีขนาดพื้นที่แปลงเท่าไหร่มีพิกัด XY ให้เนาะแล้วก็มีที่ที่อยู่ของที่ตั้งแปลงนะครับแล้วก็ระบุรายละเอียดเข้าไปตามที่ผมได้นำเสนอไปเนาะซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอจังหวัดนั้นก็จะมีการ รายละเอียดในการกรอกแตกต่างกันออกไปเนาะก็ให้ถามเกษตรตำบลเกษตรอกมนะกกมที่อาสาสมัครเกษตรที่หมู่บ้านท่านด้วยเนาะเพื่อความถูกต้องของการใส่ข้อมูลเข้าไปในส่วนของ ชื่อชื่อแปลงเนาะรายละเอียดแปลงเหล่านี้นะครับแล้วก็ ที่อยู่ด้วยเนาะแล้วแต่พื้นที่ของท่านว่าจะให้กรอกข้อมูลตัวไหนนะครับโอเคท่านผู้ชมหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมในการ ปรับปรุงขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือว่าปรับปรุงแปลงปลูกของทะเบียนเกษตรกรของท่านนะครับโอเคท่านผู้ชมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้มีคำถามข้อสงสัยแนะนำกันได้นะครับผมลาไปก่อนนะครับผมกับกระผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ